สีขาว
แล้วหินมี อุณหภูมิเป็นยังไงบ้างครับ ร้อนหรือเย็น
เนี่ยที่หนูหยิบอะ ฮะ
เป็นยังเย็นครับ โอเค หินแข็งไหมหรือว่านิ่ม
หาหินให้ป๊าป๊านะครับอ้าว แถวบ้านเรามีหินไหมพาไปดูหน่อยสิไป
ไม่มี
หิน
อยู่ตรงไหนพาไป อ้าวป๊าดูหินที่บ้านสิ เอาหินอ่ะ
อ้าวอันนี้ครับเขาเรียกว่าหินเหรอลูก หินอะไรอะครับอันนี้ สีอะไรมีสีอะไรบ้างหินเนี่ย หยิบให้เต็มแก้วเลยนะ
สีอะไรบ้างมีตั้งหลายสี
มีหลายสีนะ อ๋อ มันเลอะอะไรหินมันเลอะอะไรน่ะ มีทรายปนด้วยลูก
หินนิ่มไหมลูก
นิ่มหรือแข็ง อ๋อ
ร้อนหรือเย็น
อันนี้คืออะไรครับ หินค่ะ โอเค
แตกไง
ป๊าป๊าจะให้พี่ภูมิไปหาทรายให้ป๊าป๊านะครับ
โอเคครับ
โอเคเอาไปดูที่บ้านเรามีทรายไหมหรือว่าที่ไหนก็ได้เอาลองไปดูทรายเป็นยังไงป๊าอยากเห็นนะลูก เอาเยอะๆเลยสิใส่เยอะๆเลย เป็นไงทรายมันเป็นยังไงมั่งลูก
ทรายสีอะไรคะ
สีมันเป็นยังไงบ้างลูก
ขาว
อ๋อ
นิ่มไหม
นิ่มไหมโอเค
ร้อนหรือหนาว
ร้อนหรือไหม
หรือเย็น
ร้อนหรือเย็นลูก โอเค
เย็น เย็น
ไหนชูหน่อยชูหน่อยครับ
ไหนไหนคือทราย
อันนี้คืออะไรนะไหนบอกหน่อยสิ
ใช่
ทรายครับสิครับ
ใช่ ใช่
โอเค
โอเคครับ
คุณครับเราตอนนี้เราได้ไปสองอย่างแล้วเราได้หินกับทราย ตอนนี้ป๊าป๊าอยากให้พี่ภูมิไปหาดินดูสิ ดินอ่ะนึกให้ดีดิน ดินลักษณะเป็นยังไงดิน
ใครซื้อข้าวโพด ข้าวโพดบ้านนี้ จะมาหาดินค่ะ
โอเคเชิญเลยครับไปหาดินให้ป๊าเพราะเรามีหินกับทรายแล้วครับลูก เลยมันเป็นดินเหมือนกันลูกโอเคอ่ะชูหน่อยชูหน่อย ชูให้เห็นหน่อย เป็นไงมั่ง จับแล้วรู้สึกยังไงดิน เย็นไหม
รู้สึกดีเย็น
เหรอครับโอ
มีตาก
ฮะ
ตาก
อ๋อมีทากเพราะทาก มันชอบอยู่กับดินที่อากาศเย็นนะครับลูก
มีตากเหมือนกันเนี่ย
หยิบดินใส่อีกเอาไปเราจะไปโชว์กันว่าพี่ภูมิ สามารถเอาดินไปได้เยอะเลย เอาดินเลยนั่นแหละครับ เอา
นี่
โอเคถือสองมือเลย โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับชูหน่อยชูหน่อย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ดิน
ครับ
นี่มันคือทรายมันเป็นสีขาวเนี่ย ขาวเนี่ย
เยี่ยม เยี่ยม
ขาว
ครับ
แล้วนี่ก็หิน
สีอะไรครับหิน
นี่ สีแบบกับสีขาว แล้วก็สีดำ
ถามว่า ไปเจอที่ไหนวะ
แล้วก็สีดำ
แล้วไปเจอที่ไหนมา
ที่ตรง สนาม
อ๋อ
ที่ประกาศ
แล้วหินนะหินเรามาจากตรงไหน
ตกบ้านภูมิตรงนั้น
อ๋อแล้วทรายอะครับ
สามารถเจอตรงนั้น
อ๋อโอเคครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับเก่งมากครับ
2 3 4 1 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 2 3
อ่ะตบมืออ่ะ ตบมือตบมือตบมือพี่ภูมิมา
เก่งมาก
เออเปล่า
เออ ไปไหนอะไปเสียบอะไรใหม่ เก็บอะไรลูก รองเท้าไม่ใส่นะคะ เจ็บเท้านะ เจ็บเจ็บเจ็บพร้อมรถมา หั่นอะไรลูกหั่นอะไร อะไรน่ะ หิน <laughs> ทำกับข้าวเหรอลูก ไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ ตัดผักเหรอลูก ตัดผัก ตัดผักมาทำกับข้าว
ข้าว
มือทำกับข้าว นี่เอากระป๋องอันนี้ไปเนี่ย เอาใส่หินไป เนี่ยแก้วเนี่ย เออเอาใส่หินไป ตักหินใส่ เออ เก่งมาก
ช้อน
ได้ เอานั้นตักก็ได้ <laughs> ช้อน เก่งมาก เนาะ ตักไปให้ภูมิเพิ่มเติมครับ มาเดี๋ยวไปอาบน้ำกันแล้วก็ไปเขียนการบ้านต่อ การบ้านที่คุณครูให้ทำ
เดอะ
พร้อมครับลุงกุ้งเอาไว้จอดรถ เดี๋ยวมันหล่นที่หนูจับอ่ะ เอามือออกลูก เดี๋ยวล้ม ลุงกุ้งเอาไว้จอดรถลูกครับ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เอาไปใส่หินได้เลยที่พร้อมถือน่ะโอ้มีทรายด้วยนี่ ทำคลอง ใช่ไหม
ให้น้ำมันไหล
ให้น้ำมันไหล
ก่อน
<laughs> พร้อมใช้ภูมิสิ โอ้ช้อนหักเลย ช้อนตักอะไรเนี่ยหมาไงไปไหนล่ะ
พี่หมาเอ้ย
<laughs> พี่หมาเอ้ยพี่หมาเอ้ยนะมันภูมิใช่ไหมพี่หมาเอ้ยตาบอกอะ โอ้ภูมิขุด สระน้ำ
เต็มเลย
ระวังขี้หมานะ